ครับทีนี้มาดูเลขล่าง อ่า หน่วยล่าง เป็นเลขหน่วยล่างสามสูตรชนกันแต่จะจับชนให้ดู สองสูตรก่อนนะครับนี่คือสองสูตรข้างบนนี่นะเอางวดที่มันออกสี่ศูนย์ลงไปแล้วกันนะ จะได้ไม่เยอะเกินไป สองสูตรชนกันนะครับมันมีเลขอะไรมีเก้ามีแปดมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง ก็ก็จะได้ ศูนย์ หนึ่งสองเราได้ศูนย์หนึ่งสองอันนี้คือ เป็นหลักหน่วยล่างนะศูนย์หนึ่งสองนะครับ วันนี้มันก็ออกสี่ศูนย์มันมันก็เข้าที่เลขศูนย์ เนี่ยคือเข้าที่เลขศูนย์นะครับ ทีนี้มาอีกงวดหนึ่งมันมีหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์นี้ใช้ห้าตัวนะคือลองลองใช้ห้าตัวก่อนนะครับศูนย์นี้ลองใช้ห้าตัวอันนี้คือใช้เต็มใช้หกตัวเต็มเต็มนะครับ มีหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ได้ หกเจ็ดแปดอ่าได้หกเจ็ดแปดได้สามตัว วันนี้มันก็ออกอยู่มันออกสี่หกนะวันนี้ออกสี่หก นี่วันนี้ออกสี่หก อันนี้เอาอย่างนี้จะได้เห็นชัดๆนะครับ ทีนี้งวดต่อมา มีอะไรมีสี่มีห้ามีหกเจ็ดแปดสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็ได้มาเลขสี่มันตัวหนึ่ง ได้เลขสี่ตัวเดียวนะ เอางวดนี้เลขสี่ตัวเดียว มันออกแปดสี่ใช่ไหมเออมันออกแปดสี่ งวดต่อมาเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ก็ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสามโอ้ในเยอะมาเลยเยอะนี่ เก้าศูนย์ หนึ่งสองสามเนี่ยถ้าถ้าเอาสองตัวเนี่ยบางครั้งมันจะเยอะแบบนี้แหละ เลยลองสองตัวให้ดูก่อน เดี๋ยวจะเอาตัวนี้สูตรตัวนี้ข้างล่างเนี่ย มาซะเยอะไม่เกรงใจเพื่อนฝูงเลยดิมาตั้งสี่ห้าตัว เพื่อนเข้ามาแค่ตัวสองสามตัวเนี่ย ก็ออกเจ็ดศูนย์นะครับงวดนี้ ทีนี้งวดต่อมาออกอะไรมีเลข ห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ย เนี่ยคือมันมันจะเยอะไงถ้าเอาสองตัวมันจะเยอะออกสิบเก้าออกสิบเก้า ทีนี้งวดที่มัน ออกสิบห้าทีนี้ สี่ห้าหกเจ็ดแปด มันก็ได้สี่ห้าหกห้าอ่าออกสิบห้านะครับก็ได้เลขห้าอันนี้คืองวดปัจจุบัน แต่ทีนี้หยุดแค่นี้ก่อนเห็นไหมมันเยอะเกินมันเยอะเกินนะเนี่ยบางครั้งอาจจะน้อยแต่นี่จะเยอะ ทีนี้จะเอาสามตัวมาจับ ครับทีนี้มาดูสามวิธีจับชนกันสามวิธีให้ได้เลขที่เหมือนกันสามตัวนะครับ ข้างบนนี่มันมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวมันก็ได้ศูนย์สองใช่ไหม ตัวนี้อ่าตัวนี้ตัวนี้มันได้สองสามสี่แปดเก้าศูนย์นะสองสามสี่แปดเก้าศูนย์ มันก็ได้ศูนย์กับสองก็แสดงว่างวดนี้ ได้สองมานะคือได้สองมาแค่นี้ ไม่ได้เยอะกว่านี้นะอ่าได้สองมาแค่นี้นะครับเนี่ย งวดต่อมาที่มันออกสี่หก สองตัวมันได้หกเจ็ดแปดแล้วเอาตัวที่สามเข้าไปใส่เนี่ยมันได้อะไรหกเจ็ดแปดก็ได้มาสามตัวแสดงว่าหลักสิบ หลักหน่วยแสดงว่าหลักหน่วย งวดที่ออกสี่หกเนี่ยมาเยอะอยู่นี่มาสามตัว นะครับมาหกเจ็ดแปดเหมือนกัน ต่อไปงวดที่มันออกแปดสี่ อันนี้ได้มาสี่ตัวเดียวตัวนี้ได้อะไรนี่ก็มี หกเจ็ดแปดสองสามสี่ หกเจ็ดแปดมีสอง สี่มีมีหนึ่งตัวเดียวสองสามก็มีสองครั้ง หกเจ็ดแปดก็มีอย่างละสองก็สรุปว่างวดนี้ได้แค่สี่เลขสี่ตัวเดียวนะ งวดนี้ได้เลขสี่ตัวเดียว ที่ออกแปดสี่เป็น หลักหน่วยนะครับเป็นหลักหน่วย งวดต่อไปที่มันออกเจ็ดศูนย์เนี่ย มีเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเก้าศูนย์หนึ่งสองสามตัวนี้มี มีแปดเก้าศูนย์อ่ามีแปดเก้าศูนย์ก็ได้มาเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์เข้ามาสามตัวก็เลยได้เก้าศูนย์นะครับ งวดนั้นก็ออกเจ็ดศูนย์ก็เข้าที่เลขศูนย์เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อไปที่ออกหนึ่งเก้า อันนี้ข้างบนนี่มันได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันนี้ก็มีห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้มี แปดเก้าศูนย์สี่ห้าหก แปดเก้าศูนย์สี่ห้าหก แปดเก้าแปดเก้ามาอย่างละสอง หรือมาอย่างละสามแปดเก้ามาสามตัว ห้าหกล่ะห้าหกมีหนึ่งมีสอง ห้าหก สองข้างนี้ก็มีห้าหก โอ้อันนี้มาสี่ตัว วันนี้มาสี่ตัวนะ มาห้ากับหกอันนี้มีห้ากับหก โอ้ถ้าถ้าจะตัดอีกนี่มันก็ตัดได้อยู่แต่ทีนี้เอาเอาตามวิธีนี้ไปก่อนนะครับ วันนั้นมันออก หนึ่งเก้าอืมหนึ่งเก้า ก็เข้าที่เลขเก้านะครับนี่ ต่อไปงวดที่มันออกหนึ่งห้าก็คือที่ผ่านมานี้ มีเลขอะไรมีสี่ห้าหกเจ็ดแปด สี่ห้าหกเจ็ดสี่มีห้ามีหกมีเจ็ด ตัวนี้มีสี่มีห้ามีหก มีสี่มีห้ามีหกมีสี่มีห้ามีหกสามตัวอ่ามีสี่มีห้ามีหกมาสามตัวนะครับมาชนกันแล้วเข้ามาสามตัว ก็ได้ เลขที่เลขห้าเป็นหลักหน่วยล่างนะครับ นี่ก็คืองวดที่ผ่านมา ทีนี้ดูงวดปัจจุบันนะงวดปัจจุบัน งวดปัจจุบันที่จะถึงคือวันที่หนึ่งกุมภาเนี่ย มีอะไรนี่มีหนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าหก ที่เหมือนกันก็คือสองสามสี่ห้า อันนี้มีมีสอง สองมาแล้วตัวหนึ่ง มีสี่ห้า สี่มีหนึ่งสี่มีสองสี่มีสาม อันนี้สี่มีสาม ห้ามีหนึ่งห้ามีสองห้ามีสาม ห้ามีสาม หกมีหนึ่งหกมีสองหกมีสองตัวไม่ได้ เอาแค่สามตัวก็คือ งวดที่จะถึงนี้เลขหลักหน่วยล่างมันก็จะมีสองสี่ห้าสองสี่ห้า อันนี้ก็ต้องรอผลอย่างเดียวนะครับรอผล ว่ามันจะออกว่ามันจะมีไหม ทีนี้มาจับคู่นะครับมาจับคู่ดีว่า มันจะเป็นยังไงมีกี่ตัวนะครับ หลักสิบนี่คือหลักสิบ หลักสิบตัวนี้ก็คือได้ทำลงไปแล้วนะสำหรับผู้ที่มาดูคลิปนี้ใหม่นะครับมันอยู่ในช่องทำไว้แล้วนะ ก็เลยยกมาเห็นว่ามันมีอยู่สามกับเก้าคือหลักสิบนะครับ สามก็ได้สามสอง สามสี่ สามห้านะครับ ก็ได้เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้าอันนี้คือ สิบหน่วยล่างนะครับจับคู่กันแล้ว ทีนี้มีหลักเด่นมีเลขเด่นล่างมาให้ด้วย เด่นล่างนะครับเด่นล่างสำหรับงวดนี้ ที่ทำออกมาไว้แล้วมีสามกับสี่ อย่างงวดที่แล้วเนี่ยได้สี่กับห้ามันมันก็เข้าที่เลขเด่นล่างอยู่ ในงวดที่แล้วให้สี่กับห้าก็เข้าที่เลขห้า งวดนี้มาสามกับสี่นะครับมาสามกับสี่เป็นเลขเด่นถ้าจะมาคัดเอาตัวเลขเด่นจับนี่ก็ได้จะประมาณนี้แหละ อืมก็มีอะไรสามสองสามสี่เก้าสี่ประมาณนี้นะครับ แต่เอาไว้หมดนั่นแหละนะเอาไว้หมดทั้งหกตัวนี่แหละ ปลอดภัยที่สุด ที่เหลือก็รอลุ้นรอผลอย่างเดียวละว่ามันจะมาตามที่คำนวณไว้ไหม ทุกอย่างก็เป็นไปตามความน่าจะเป็นของตัวเลขนะครับ เออไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะใครไม่ชอบไม่เชื่อก็อย่ามานั่นนะครับก็ผ่านๆไปซะ เอาหูเอาน้าเอาตาไปไล่นะ ทำให้เพื่อความบันเทิงแต่เป็นความบันเทิงที่อาจจะไม่โชคดีบ้างนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นหลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็เลขชุดครัวนะครับ เอาทีนี้ก็มาดูเลขชุดครัวล่างกันเลยนะครับสิบหกชุดนะครับเลขครัวเป็นเลขครัวสิบหกประตูนะครับทีนี้ มาดูที่ว่ามันจะเข้ามันจะมีอะไรบ้างนะ ก็มีสองหก สองหกสองเจ็ด สองหก สองเจ็ดนะครับแล้วก็สองแปดสองเก้า สองแปด สองเก้า ทั้งหมดทั้งมวลก็มีตามที่เห็นนะครับ มีอยู่ สิบหก ประตูนะครับ ก็เอาไปเปรียบเทียบกันกับเลขบน ก็เอาไปเปรียบเทียบกันกับหลักหน่วยสิบล่างแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ